อุ้ย หน้าตาหลอนชิบ ขวด ขวดอะไรวะ เอ้า กูกลายเป็นเด็กกระโปง What the fuck เด็กโปกหมา เฮ้ย <laughs> คานได้ด้วยเหรอกดอะไรคานอะ ว้าว คุณเดินทางไปโรงงานของเล่นกับเพื่อนร่วมชั้นอนุบาลของคุณ The fuck <laughs> แม่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งกรี๊ดอย่างดังเลย โคตรหลอนอะเฮ้ยเพื่อน เอาไงดีอะทำไมเด็กอนุบาลแม่งหัวล้านวะไอ้เหี้ย มึงจะยืนรอตรงนี้จริงเหรอ เอิมเขาบอกว่าต้องการโคบา ไอ้เหี้ยมึงจะกรี๊ดทำเหี้ยอะไรแล้ว เพื่อน นายเดินไปดิ เพื่อน เพื่อนทำไร เอิมเดินตามเพื่อนคนนี้อะไอ้เหี้ยนั่นพี่เลี้ยง นั่นพี่เลี้ยงใช่ไหม <laughs> ไอ้สัตว์พี่เลี้ยงมา ช่วยกูด้วย ไอ้เชดแม่ อย่ามายุ่งกูแต่มาดิเหี้ยกูมาอะไรวะทำไมหัวกูมันติดซอกไข่ใครวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ ถ้ากรีดแล้ว ไอพี่เลี้ยงแม่งจะไอ้นี่เว้ยมึนมึนหัว เหลือคนเดียวเนี่ยหว่า เออ ตายห่าหมดแล้ว อ๋อ นี่ไงได้โคบามาแล้ว เอาไงต่อครับ เพื่อน มันอยู่ตรงหน้ามึงอะมันถือขวดนมด้วยเฮ้ย <laughs> ทำอะไร เออไม่มีไม่มีเพื่อน ไปเลย นั่นแหละ แงะเลย เฮ้ยเชี่ยมมาแล้ว นาย พี่เลี้ยงมาไม่ได้ใช่ป่ะ ไอ้ตรงท่อเนี่ย โอ้โห เล่นยากนะเนี่ยเกมนี้ เด็กอนุบาลแม่งฉลาดขนาดนี้เลยเหรอวะ จิ๋วแต่แจ๋วโอ้ย ไปช็อต ไฟมึงจะกระพริบเหี้ยอะไรตั้งหนาวะนี่คือทำอะไร อะไรวะ อืมมีหุ่นกระโปงฉันต้องการขาของฉัน ขามึงหายแล้วเพื่อน โดนไอ้พี่เลี้ยงแดกไปละ โอ้โห quest ให้ทำเยอะจัง โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว ดูทรงละ โอ้ย ติด <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ไอ้น้อง ไอ้น้อง ตายแล้วไอ้น้อง กระโดดหญิงหญิง กระโดดหญิงหญิง ก็ตายชัวร์เลย <laughs> ตายแล้วไอ้น้อง เมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ย มึงเลยจับไอ้เหี้ย <laughs> มึงเลยจับกันสนุกไหมเนี่ย ไอ้ไฟเนี่ยขยันดับจังเลย สี่ สาม สอง หนึ่ง อืม ออกแม่ง